อยาก ทุ ทุจ้าก่อนถ้าอยากกิน ทุจ้าก่อน ทุจ้า ทำอะไร ทุจ้าก่อน ก็เทปแบบไหน ไป
ผีเสื้อ โอ้ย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 ผีเสื้อมาบ้านในข้าวอะดูสิดูดูดู ดูผีเสื้อผีเสื้อเอ้ยผีเสื้อบินมาบ้านในข้าว เอ้ยไปแล้ว เสื้อไปแล้ว ผีเสื้อไปแล้ว
ทุจ้าด้วย ทุจ้า จ้าดิ ทุจ้า
ตาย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 
ทุจ้า
เอ้ยผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้อผีเสื้อดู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 ผีเสื้อผีเสื้อ เอ้ยผีเสื้อมาด้วยเออเห็นไหมเห็นไหม โอ้มีผีเสื้อด้วยเออเออ เออเห็นไหมเห็นไหมมีผีเสื้อด้วย
อืม
เห็นไหม
จุดปุ๊บถูกหวยปั๊บ อืม หวยลาว เจ็ดเก้า ก็เล่นบนเล่นล่างมันก็เลขหกตัวเหมือนกันของเราอะล่ะ ค่ะ ก็เห็นเขาซื้อกันเยอะหนูก็ซื้อตามจะซื้อปะล่ะเขาให้เยอะนะ ให้บัตรละตั้งแปดสิบเลย เออห้าบาทสิบบาทซื้อตัวไหนก็ได้ ได้ดีกว่าเลขได้ดีกว่าเลขไทย ฮะ เลขเรามันออก อาทิตย์หนึ่งกี่ครั้งไม่รู้หนูก็จำไม่ได้ละแต่เมื่อคืนนี้แม่หนูโทรไปหาแม่ที่รับก็เลยถามแม่แม่กำลังเล่นหวยลาวอยู่ก็เลยบอกว่า แม่ ซื้อหวยตัวไหนตอนซื้อเป็นของตัวเองอะแหละแต่ทีนี้ก็เลยถูก ถูก สิบบาทมันสามพันกีบใช่ป่ะ หนูก็ซื้อสิบบาทหนูซื้อหมดร้อยหนึ่งหนูก็ได้เออถ้าเป็นเงินกีบหนูได้หนึ่งแสนสี่หมื่นกีบเป็นเงินบาทก็ประมาณเก้าร้อยค่ะเก้าร้อยบาท พอเข้ามาจุดธูปถูกหวยพอดีเลย โชคมาก เขาก็เล่นหลายหวยนะหวยฮานอยนี่ เลขฮานอยก็ออกทุกวัน แลกเหรียญ แต่ละละละลันตันตันละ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 ลันตะละลันตันตัน ทุจ้าก่อน สวยๆด้วย จุ๊บจ้าด้วย จุ๊บจ้าก่อน จุ๊บจ้าทำไง ไม่งั้นแม่ไม่ให้กินนมนะ จุ๊บจ้าก่อนเร็วๆ จุ๊บจ้าสิ อันนั้นมัน bye bye แม่ถึง bye bye ไม่ bye bye ไม่ bye แม่ก็เข้าบ้าน จุ๊บจ้าก่อน จุ๊บจ้าเร็วๆทำไงจุ๊บจ้า อ่ะขอบคุณค่ะก่อนเลย ขอบคุณค่ะเร็วๆสิ ขอบคุณค่ะก่อน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายแม่ก้าวไปกันนะบ๊ายบาย ไปเที่ยวกันนะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ทำไงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เร็วๆทุจ้าก่อนเร็วๆทุจ้าก่อนเดี๋ยวจะให้กิน ทุจ้า ทุจ้าแม่ก่อน จ้าแม่เข้าใจอ่ะทุจ้า อ่ะทุจ้าเร็ว ไม่เอาทุจ้าหน่อยนะ งี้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  เอ้ยงี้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  โอเคโอเคไปไปหม่ำนมกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเด็กงอแงแล้วค่ะเออบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายน้องใบข้าว